สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงนะคะ เรื่องของความไม่ซื่อตรงนะคะ การโกหกหลอกลวง หรือเรื่องผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง การที่คุยกันถึงเรื่องความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมานะคะ อันนี้ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของชาวธนูง่ายขึ้นนะคะ การทำงานนะคะ เกี่ยวกับการถูกก๊อปปี้ผลงาน ถูกลอกไอเดียนะคะ หรือว่าเลียนแบบ เกี่ยวกับคู่แข่งนะคะ หรือคนอิจฉา การโดนแทงข้างหลัง หรือใส่ร้ายนินทาก็ได้นะคะ หรือเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่เราไว้ใจนะคะ อาจจะ ทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อย ทำให้ชาวธนูต้องมาแก้ไข ต้องมาทำเพิ่มเติม รวมทั้งอาจจะทำให้คุณเสียชื่อก็ได้นะคะ เรื่องของการเงินมีโชคจากการเสี่ยงทายนะคะ อาจจะมีได้มีเสีย เพราะฉะนั้นก็ต้อง บริหารการเงินให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเสี่ยงใดๆ การลงทุนนะคะ อย่าเก็งกำไร ช่วงนี้เน้นเรื่องของพื้นฐาน เรื่องของความเป็นไปได้ที่ไม่หวือหวา จะเหมาะกว่านะคะ บางรายเกี่ยวกับ ข้าวของสูญหาย ทำกระเป๋าเงินตกหล่น หรือ ขโมยขึ้นบ้านนะคะ หรือของมีค่าจะหาย ทำให้ต้องรอบคอบนะคะ จะลุกไปไหนทำอะไรก็ตรวจเช็คข้าวของให้ดี สุขภาพนะคะ โรคในช่องปาก ช่องฟัน ทางเดินอาหาร ระบบลำไส้ต่างๆด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการพบรักต้องดูให้ดีที่เล็งๆกันอยู่นะคะ ว่าโสดจริงหรือเปล่า หรือเกี่ยวกับการที่ต้องแย่งชิงมานะคะ มีความสัมพันธ์ที่คาดเดายากเป็นต้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมือที่3 หรือการแอบปลื้มแอบเล็งใครเพิ่มเติม การที่มีคู่ครองอยู่ร่วมกันมานานนะคะ อาจจะมีเรื่องปัญหาจุกจิกบางอย่างที่ยังต้องคุยต้องเคลียร์กันอยู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ